สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการ Good Talk Good Tea พลังงานดีๆ มีให้คุณทุกเช้ากับเต้ยบราโวนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ยังคงเป็นพลังงานของความสำเร็จที่อยากจะพูดคุยกับพวกเราอยู่นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่ได้ฟังทั้ง สาม อี พี ที่ผ่านมานะคะ คุณเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าสำคัญมากเลยนะ การที่เราเนี่ยจะตั้งเป้าหมายอะไรก็แล้วแต่นะคะ สิ่งที่มันสำคัญกว่าคือคุณต้องรู้ก่อนว่า คุณเลือกสิ่งที่คุณต้องการให้มันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณแล้วจริงๆ คุณจูนก่อนที่คุณจะเลือกมาแล้วจริงๆ คุณใส่หัวใจเข้าไปแล้วจริงๆว่าคุณต้องการสิ่งนี้ และเมื่อคุณใส่หัวใจเข้าไป connect กับอารมณ์ตัวเองเรียบร้อยแล้วว่าสิ่งเนี้ยมันใช่ มันคือผลลัพธ์ที่ฉันเห็นชัดเลยว่าเนี่ยคือชีวิตของฉัน แล้วคุณรู้สึกถึงสิ่งนั้นได้อย่างเข้มข้น แล้วคุณแบบยึดติดแล้วก็จำเหตุการณ์คล้ายๆอารมณ์แบบนี้ได้อย่างชัดเจนนะคะว่า โอ้ใช่เนี่ยแหละคือฉัน แล้วคุณ connect เรียบร้อยว่าใช่ คุณเห็นเลยว่าในแต่ละวันเนี่ยพอคุณ connect อารมณ์ของความสุขที่คุณได้รับ หรือว่า connect กับผลลัพธ์ความสำเร็จที่คุณเห็นชัดในอนาคตเรียบร้อยแล้วอะแล้วคุณดึงความสุขนั้นมาอยู่ตรงหน้าคุณณวินาทีนี้แล้วก็เป็นมันเลยตั้งแต่ตอนนี้คุณเห็นมันแล้วใช่ไหมว่าทรงพลังขนาดไหน ถ้าหากว่าเรายังไม่เข้าใจยังไม่ get concept พวกนี้นะคะ อยู่ในคอร์สมั่งคั่งอย่างมั่นคงได้สอนเอาไว้อย่างละเอียดมากๆนะคะ สอนในเรื่องของการจินตนาการนะคะ จินตนาการด้วยเทคนิคของเต้ยนะคะ จินตนาการคือสอนว่าเอ้ยจะต้องจินตนาการแบบไหนกี่วินาที จินตนาการยังไงอยู่ในคลื่นไหนคลื่นไหน connect กับมิติที่สามตอนไหน connect กับมิติที่ห้าแล้วมันจะสร้างตอนไหนสอนอย่างละเอียดมากนะคะ ถ้าหากว่าสนใจอยากจะเริ่มเรียนรู้นะคะ เรื่องของจินตนาการเพื่อดึงดูดให้เห็นภาพอย่างชัดเจนและให้มันปรากฏขึ้นในชีวิตจริงของคุณ แบบที่เต้ยมีผลลัพธ์ในวันนี้นะคะ บอกเลยนะคะ สอนโดยผู้มีผลลัพธ์นะคะ คุณได้ผลลัพธ์แบบนี้เช่นเดียวกันนะคะ ก็สอบถามทักถามกับทางแอดมินเพจ Queen Midas ได้เลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะมาเพิ่มเติมกับสิ่งที่เราเพิ่งคุยกันไปใน อี พี ที่ผ่านมาใช่ไหมคะ ก็คือเรื่องของความสุขก็คือสุขเลยเป็นมันเลย ถ้าหากว่าเราเนี่ยเห็นแล้วว่าเป้าหมายที่เราต้องการในชีวิตนะคะ สิ้นปีนี้ที่ต้องการให้เกิดขึ้นเนี่ยมันชัดเจนมากๆ และเห็นเลยว่าเนี่ยคือผลลัพธ์ของฉัน ให้คุณพูดกับตัวเองทุกวันค่ะ บอกกับตัวเองพูดกับตัวเองทุกวัน และการพูดเนี่ยเราเรียกว่า self talk ใช่ไหมเราเรียกว่า affirmation ใช่ไหมคำว่าพูดนะคะคือ self talk คือพูดกับตัวเองใช่ไหมคะการพูดกับตัวเองเช่นฉันเป็นคนรูปร่างดีฉันเป็นคนหน้าตาดี ฉันเป็นคนสวยฉันเป็นคนรวยอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณแค่ยืนอยู่กับกระจกหรือแค่พูดกับตัวเองอย่างเดียวคุณแบบอาจจะฟังเสียงตัวเองอย่างเงี้ยเป็นการ self talk ใช่ไหมคะถ้าหากว่าได้ยินแค่เสียงอะแล้วคุณไม่ได้ใส่หัวใจเข้าไปนะแล้วคุณก็แบบอาจจะท่องอ่ะฉันเป็นคนรวยฉันเป็นคนสวยฉันเป็นคนหน้าตาดีฉันเป็นคนหุ่นดีคุณแค่ท่องอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆรีบพูดให้มันจบๆไป ถ้าทำแบบนั้นอ่ะ จะบอกเลยว่าไม่ว่าคุณจะทำแบบนี้มานานแค่ไหนนะคะ เท่ากับ ไม่เกิดอะไรขึ้นเลย มันไม่เกิดอะไรขึ้นเลยนะคะ เพราะว่าคุณลืมใส่หัวใจเข้าไปนั่นเองนะคะ วันนี้นะ พอคุณเข้าใจคอนเซ็ปต์ทั้งหมดที่ได้สอนมาแล้วใช่ไหม คุณก็ค่อยๆพูด ฉันเป็นคน สุขภาพดี ฉันเป็นคนร่างกายรูปร่างหุ่นดี สุขภาพดี เวลาที่เราพูดอะไรแบบเนี้ยใช่ไหม เหมือนน้องเต้ยอ่ะ เป็นคนรูปร่างดี หน้าตาสดใสผุดผ่อง อะไรก็แล้วแต่ที่เราพูดไป เต้ยใส่อารมณ์เข้าไป และเต้ยรู้สึกว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆ ยกตัวอย่างเช่น คุณเป็นคนมีหน้าท้อง เป็นคนมีพุง คุณลงพุงใช่ปะ แล้วคุณอะไปยืนส่องกระจก แล้วคุณก็บอกว่าเนี่ยเขาสอนว่าแบบอยากเป็นคนหุ่นดีรูปร่างดีไม่มีพุงอะก็ส่องกระจกนะ แล้วก็ให้จินตนาการเห็นภาพตัวเองตอนที่ผอม เคยผอมไหม บางคนไม่เคยผอมคิดยากใช่ไหม ก็ให้ไปหาภาพที่เป็นต้นแบบนะว่าต้นแบบของความผอมของเราเป็นยังไง แต่ถ้าคนเคยผอมอ่ะมันจะจำภาพตอนที่ตัวเองแต่งตัวดีอ่ะรูปร่างดีได้ใช่ป่ะ ก็เห็นภาพนั้นมา แล้วก็จินตนาการเห็นความผอมของเราใช่ป่ะ แล้วคุณก็เห็นเลยว่าเนี่ยฉันเป็นคนหุ่นดีรูปร่างดีใส่อะไรก็ดูสวย ซึ่งทีนี้คุณก็ต้องรู้สึกเห็นตัวเองแบบนั้นในกระจกจริงๆ เข้าใจใช่ไหม เห็นตัวเองแบบนั้นในกระจกจริงๆ มันไม่ใช่ว่าฉันเป็นคนหุ่นดีรูปร่างดีใส่อะไรก็ดูสวยแล้วคุณก็แบบยังมาจับพุงของคุณว่าแบบเฮ้ยยังมีพุงเยอะอยู่เลยเฮ้ยอันนี้แบบยังปิ้นอยู่เลยที่พูดไปเนี่ยเป็นมาก่อนเหมือนกัน <laughs> ที่พูดไปยังเป็นมาก่อนเหมือนกันนะคะ ถึงว่าทำไมยิ่งเรา self-talk หรือ affirmation พูดกับตัวเองทุกวันว่าเป็นคนหุ่นดีใส่อะไรก็ดูสวย แล้วก็ก้มไปจับพุง ตอนนี้เหลืออีกเยอะไหม ตอนนี้เอวเท่าไหร่แล้วนะ ตอนนี้เหลืออีกเยอะไหมเนี่ย ไขมัน ต้องไปวัดไขมันอีกแล้ว <laughs> ที่พูดไปเนี่ย เป็นมาก่อนนะคะ ก็ถึงว่าทำไมมันไม่ลงสักทีนะคะ เพราะว่าพูดกับตัวเองทุกวัน แต่สุดท้ายอะเราโฟกัสอะไร ก็มันเห็นอยู่ตามตาเนี่ยว่ามันอ้วนอ่ะ ก็มันเห็นอยู่ตามตานี่ว่ามันลงพุงอ่ะ นึกออกใช่ไหม ดังนั้นเนี่ย เราก็อย่าไปโฟกัสตรงนี้ ให้เราโฟกัสที่ being ที่เราแบบเห็นเลยว่าเนี่ย ฉันเป็นคนหุ่นดี รูปร่างดี ใส่อะไรก็ดูสวย เราต้องเป็นแบบนั้นนะคะ เราต้องเป็นคนนั้นเลย ไม่เอาแบบว่าพูดเสร็จปุ๊บหันกลับมาดูตัวเอง คืออารมณ์ประมาณว่าพูดเสร็จปุ๊บ ดูความจริงบ้างสิ ความจริงคืออะไรฮะ กูยังอ้วนอยู่เลย <laughs> ไม่เอาแบบนั้นนะทุกคน ไม่เอานะคะ ดังนั้นพูดแบบนี้กับตัวเองทุกวันก็คือ ฉันเป็นคนหุ่นดี รูปร่างดี สุขภาพดี ร่างกายแข็งแรง แล้วก็ใส่ความรู้สึกเข้าไป แล้วเราอะจินตนาการเห็นเราคนที่รูปร่างดี หุ่นดี แต่งตัวสวย ให้เห็นภาพนั้นไปเลย พูดใส่อารมณ์ความรู้สึกแล้วเห็นภาพชัด แล้วก็คุณไม่ต้องมาคอนเน็กกับไอ้ตรงนี้เลย ไม่ต้องมารู้สึกแบบดูความจริงบ้าง ไม่ต้องนะ มันเหมือนกับว่าฉันเป็นคนรวย แต่กลับมา ตอนนี้กูยังจนอยู่เลย ถ้าคุณบอกว่าฉันเป็นคนรวยแล้วคุณรู้สึกถึงความรวยเรียบร้อยแล้ว แล้วคุณกลับมาคอนเน็กความจนอ่ะ คุณกำลังโฟกัสอะไรอยู่ อะไรเข้มข้นกว่า คุณ get ใช่ปะดังนั้นอ่ะเป็นคนรวยแล้วก็รู้สึกฟินถึงแบบอารมณ์ของคนรวยไปเลยว่าฉันเป็นคนรวยแล้วคุณเห็นว่าการที่คุณรวยอ่ะยิ่งทำให้คุณอ่ะช่วยคนอื่นได้มากขึ้นเหมือนวันเนี้ยที่เต้ยประสบความสำเร็จเต้ยรวยใช่ไหม เต้ยเป็นคนรวยเต้ยเห็นเลยว่าความรวยของเต้ยเนี่ยสามารถที่จะช่วยเหลือผู้คนได้ขนาดไหนเต้ยเห็นเลยว่าเครื่องมือหรือเทคนิคที่ทำให้เต้ยประสบความสำเร็จมีความมั่งคั่งร่ำรวยขนาดเนี้ยมันสามารถส่งต่อให้กับทุกคนได้ทำได้เหมือนเต้ยยังไงเราจะไม่ได้พูดแค่ว่าฉันเป็นคนรวย แค่คำเดียวค่ะ จากที่เดิมทีพูดแค่ว่าฉันเป็นคนรวย คุณพูดต่อเลยค่ะว่าฉันเป็นคนรวย ฉันเห็นเลยว่าการที่ฉันประสบความสำเร็จเป็นคนรวยวันนี้ฉันได้ช่วยเหลือผู้คนมากมาย ฉันเป็นคนรวยฉันเห็นเลยว่าเทคนิคเครื่องมือกระบวนการต่างๆที่ทำให้ฉันสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยนี้สามารถส่งต่อให้ผู้อื่นได้ทำได้เหมือนฉันเช่นกัน ขนลุกปะ คุณรู้สึกแบบนั้นไหม ดังนั้น อี พี นี้นะคะได้ชวนทุกคนเลยนะคะพูดกับตัวเองแบบนี้ทุกวันนะคะอะไรก็แล้วแต่ที่คุณบอกว่าฉันเป็นเป็นอะไรแล้วมันเกิดประโยชน์อย่างไรนะคะถ้าหากว่าคุณพูดแบบนี้ทุกวันนะคุณกำลังขยายสิ่งนั้นนั่นแหละค่ะการเป็นของคุณที่บอกว่าคุณเป็นอะไรแล้วมันเกิดประโยชน์ยังไงเหมือนกับที่ได้พูดเมื่อสักครู่นะคะบอกเลยค่ะว่าความสำเร็จเนี่ย ถาโถมเข้าหาตัวคุณ อย่างมหาศาลเตรียมตัวรับมือให้ดีๆนะคะทุกคนขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่อยู่ด้วยกันมากับซีซั่นนี้นะคะ อี พี เสื้อเหลืองของเต้ยนะคะแล้วก็เชื่อว่าพวกเราทุกคนนะคะเติบโตไปกับเต้ยใน สี่ อี พี นี้อย่างมหาศาลเช่นเดียวกันนะคะแล้วพบกันใน อี พี ถัดไปนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ